สวัสดีครับ วันนี้พวกเราก็จะมาแนะนำโรงแรมราคาประหยัดใกล้กับตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ โรงแรมนี้มีชื่อว่า B two Black Business and Budget นะครับ ก็เราจองห้องแบบ สาม คนมานะครับ ผ่าน Agoda ได้มาในราคาแค่ เจ็ดร้อย บาทครับผม ก็ตกคนละ สองร้อยสามสิบ บาทเองครับ เช็คอินเสร็จเราก็จะได้คีย์การ์ดแบบนี้มาครับ ก็เดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์ไปดูห้องกันเลยดีกว่าครับ เราได้ห้องที่ชั้นสี่นะครับ ห้อง สี่ศูนย์สอง ครับผม ออกมาจากลิฟต์นะครับ ด้านขวามือเราก็จะเป็นกระจกแบบนี้ครับ ถ้าเรามองไปด้านนอกเราก็จะเห็น อ่า ถนนรอบเมืองเชียงใหม่ครับ ห้องเราได้ห้อง สี่ศูนย์สอง นะครับ อยู่ด้านขวามือนี่เอง นี่เลยครับ บริเวณหน้าห้องครับ เสียบคีย์การ์ดแล้วไฟปลดล็อกประตูก็จะขึ้น แล้วเราก็สามารถเปิดประตูเข้าไปได้เลยครับ เสียบคีย์การ์ดแล้วเปิดไฟครับผม หลังจากนั้นก็ปิดประตูแล้วล็อกแบบนี้ครับ แล้วนี่ก็เป็นบริเวณหน้าประตูนะครับ หลังจากนั้นก็เปิดแอร์ครับ แอร์ของเราคือแอร์ตัวตรงกลางนะครับ แอร์ด้านซ้ายมือเขาน่าจะยังไม่ได้รื้อออกครับผม แล้วนี่ก็คือบรรยากาศภายในห้องนะครับ ก็ในห้องก็จะมีผ้าม่านรอบห้องเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดผ้าม่านให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเปิดแต่ละจุดแล้วเราจะเห็นอะไรบ้างนะครับ เปิดผ้าม่านบานใหญ่นี้ก็จะเห็นเป็นถนนรอบเมืองเชียงใหม่ครับผม ผ้าม่านบานนี้ติดกับผ้าม่านบานใหญ่เมื่อสักครู่นะครับ ก็เปิดออกไปก็จะเห็นเป็นร้านอาหารอยู่ด้านล่างครับ เปิดผ้าม่านบานสุดท้ายนี้นะครับ มองลงไปด้านล่างก็จะเห็นเป็นลานจอดรถตรงข้ามโรงแรมนะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศในห้องหลังจากที่เปิดผ้าม่านหมดแล้วนะครับ ภายในห้องก็ถือว่ากว้างมากๆเลยนะครับ ห้องเราก็สามารถมองวิวได้ทั้งสองฝั่งเลยครับผม ต่อไปไปดูบริเวณเคาน์เตอร์ตรงนี้บ้างครับ ก็จะมีชุดกาแฟให้ทั้งหมด สาม ชุดนะครับ แล้วก็มีกาต้มน้ำแบบนี้ให้ด้วยครับ ตรงนี้ก็จะมีขวดน้ำให้อีก สาม ขวดนะครับ ด้านล่างก็จะมีเก้าอี้ไม้ให้หนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้มีราวแขวนเสื้อผ้าพร้อมไม้แขวนอีก สี่ อันครับ ต่อไปก็ไปดูฝั่งเคาน์เตอร์ทีวีกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปเปิดดูทีวีกันก่อนนะครับ ทีวีก็จะเป็นทีวีจอแบน แอล อี ดี นะครับ ด้านล่างมีตู้เย็นเล็กให้หนึ่งตู้นะครับ ลองเปิดเข้าไปดูภายในก็เป็นประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็มีเบาะนั่งเล่นให้ด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูที่นอนกันบ้างดีกว่าครับ บนที่นอนก็จะมีผ้าเช็ดตัวให้คนละสองผืนนะครับ ผืนเล็กหนึ่งผืนแล้วก็ผืนใหญ่หนึ่งผืนครับผม ที่นอนก็กำลังดีเลยนะครับ ไม่แข็งไม่นุ่มจนเกินไป ก็มีหมอนให้คนละหนึ่งใบนะครับ ส่วนความนุ่มก็ประมาณนี้ครับผม ตรงนี้ก็มีโคมไฟแบบนี้ด้วยครับ ส่วนด้านบนก็จะมีไฟยาวๆแบบนี้ด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องน้ำกันบ้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นชุดเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็ฝักบัวครับผม อีกฝั่งก็มีชักโครกกับอ่างล้างมือให้แบบนี้ครับ อันนี้ก็เป็นหมวกคลุมผมนะครับ ส่วนอันถัดไปก็จะเป็นคัตตอนบัตนะครับ อันนี้ก็จะมีถุงให้เอาไว้ใส่เสื้อผ้านะครับ ส่วนเหลืองๆนี้ก็เป็นแชมพูนะครับผม ขวดถัดไปก็เป็นเจลอาบน้ำนะครับ แล้วก็จะมีสบู่ก้อนแบบนี้ให้หนึ่งก้อนด้วยครับ ฝั่งนี้ก็มีทิชชู่ให้หนึ่งม้วนนะครับ ด้านล่างอ่างล้างมือก็มีถังขยะให้หนึ่งใบครับ ตรงนี้ก็เป็นราวตากผ้าเช็ดตัวนะครับ ความแรงของน้ำก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โรงแรม บี ทู Black เชียงใหม่ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยเข้ามากันได้ครับ วันนี้รบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ